เขาไปแท้ๆก็บ่อยากได้เขานี่เนาะ
ครับ
ถ้าไปจังได๋จะมีอยากเด้อเขา
ห่อนเลย มันเมื่อย
โอ้โหใหญ่ยังนี่กระจาย ไปไหน ลวกเป็นลวกมากกระจายนี่ก็ได้
เป็นลานหิน
ต้นนี้มันยังจะใส่ลวก ต้นคลองอย่างนี้ ต้นข้างหลัง
ครับ ป่าชมวิวตามธรรมชาติ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เขาเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนี่สิ
มันอีกนั้นอีกเขาลูกหนึ่งที่มองเห็นอยู่ ฝั่งตรงข้ามมันก็เป็นอีกเขาอีกลูกหนึ่ง ครับ ใครสนใจอยากมาเที่ยว
นั่งกันนั่ง
เที่ยวป่าเที่ยวเขา
เป็นหลังจุดเตะคือบางสิ่งไฟอยู่คูณ นี่เป็นชั้นหนึ่งเลย ตัดป่าไม่ได้ตัด ตัดต้นนี้ จับเลย ลักษณะของต้น
อยู่ใต้ต้นมันมีน้ำมั้ง
ตัดป่ามันก็ตัด ไม่สวยตัดป่าก็ตาย ลงไม่ ไปลวกเหรอไปลูกแล้วก็ลวกตายไม่ตาย แต่มันแห้งก็มาเพื่อน ไฟลวก น้ำฝนก็คือซุ่มคือซ้ำนี่แหล้ว ฝนตกนะ มันเป็นไม่กินน้ำมันก็ซัดกัน น้ำแรงไฟไหม เกิดมาก็สิโล่ง
ยอดเขา ภูพระ มาชมวิว บรรยากาศ บรรยากาศข้างบนภูเขาครับ
เฮ็ดไปล้านปูนไปเฮ็ดเป็นป้อง ให้น้ำลงใช้ถือกินได้
นี่ก็ต้องตัดออกเลยครับเพชรมันนะแม่นคนมาเที่ยวก็ตัดออก แม่นว่าหญ้าเพกให้เหลือแต่ต้นไม้ไง
ตรงว่าจะไม่ไง
ครับ
เฮ็ดเบิ่งเลยนี่
นี่แหละจุดชมวิวนะคนมาขึ้นมาชมวิวก็
เทเป็นแท่นร้อยแม่อาจารย์
ครับ
ปูนชั้นร้อยแล้วก็เป็นป้องน้ำลงให้มันถือกับอัน ขี้ดินน้ำ
เฮ็ดบันไดลงไปเฮ็ดเป็นมันคันมัน
เพราะว่าไม้ก็จะได้กินน้ำ
เฮ็ดเป็นคันบันไดลงไปเลยคนน่ะขึ้นมาชมวิวชมหยัง
ที่หลักเฮ็ดบันไดแล้วทั้งสี่ทาง
มันนี่ก็เฮ็ดเป็นหอ
ง่ายอยู่มันเป็นพักบันไดแล้วมองเป็นทาง
เฮ็ดเป็นหอพระเฮ็ดเป็นพระมากราบไหว้ชมวิว
นี่มันแต่หินเลย มันเป็นเดินไปให้เพิ่นเป็นเดินให้
ทางเข้าหมู่บ้านนี่
มันก็ที่เขากับลวดเอาต้นนี้ปุ่นก็ได้มันก็ตรงไหนไม่ไง ห่วยมันก็ติดเป็นจังนึงอยู่ละแม่ก็แก้เสือมันออก มันเลยติดแต่จงไม่ก็จง มันพูดถึงว่าพระประธานเอามองนี้
มุมนี่แหล้วใหม่ไม่ไงก็ไว้จั่งซั่นแหล้ว มุมใหม่ก็ไว้จั่งซั่นแหล้ว
เห็นหมด
เต้นนี่ก็
ขึ้นฮอดฟังเพียงหัวเท้านี่เห็นเด่นเนาะ
ครับ
เพราะจากนี้ขึ้นไปนี่ก็ ดอกบัวเฮ้ยหยัง องค์พระนี่ว่าซ้ำว่านั่งนี่ไปไม่เนาะ
องค์สัมภแก้วก็ได้นี่ เห็นว่าบ่อยากอันนั้น
วันนี้ ทางอ้อมนี่เอาละข้างแขนไว้ให้เขาสั้น ป้องแป้งป้องแป้ง
อ้อมเฮ็ด คล้ายๆเฮ็ดเป็นมนดบ
ตีละครั้งตีละครั้ง ลูกละ5 บาท
เฮ็ดเป็นมณฑปอ้อมมา
มันก็ได้ตัวนั้นแล้วบุรณะ ไปเห็นวัดผาหนามอยู่ภาคเหนือเขาไปตีละครั้งเนี่ยโอ้เขาเห็นงามอยู่ดิ
ว่าทางขึ้น
เฮ็ดใจดีอ่ะนี่เขาเฮ็ดดี
ก็เฮ็ดทางนี้ก็ได้ทางที่เขาขึ้นมานี่ก็ได้
เห็นวัดนี่พุ่นมาแต่อำเภอใหม่ผมก็เลี้ยวเห็น
ปวดวัน
เลี้ยวเห็นหัวปูจำป้อมอยู่
บ่แม่นฝนตกก็ฟังพุ่นมืดตื้อๆอยู่พุ่น
ปากทางก็เห็น
มาฮอดเฮาบ่ล่ะ
องค์บักไงแล้วนี่ มันจะได้
มันฮอดเฮามันบ่เหลียเด่นโทรศัพท์เปียกบ่เด่น บ่มีถุงห่อ
เห็นวัดทีบหน่อย
แล้วเนี่ยฝนมันมาฮอดเฮาบ่พุ่นเด่นพุ่นน่ะ
มันวิวกว้างพร้อมเลย ทายพุทธเตอร์ปีใหม่งามพอแล้วหัวปูน เฮ็ดไปขึ้นปีใหม่ โอ้ย นี่ว่า
มันย้อนแสง
มันจะเครียด มัน
แสงแดด แดดบด ครับชมวิวบรรยากาศบนภูเขา โอ้